มา มาต่อกันที่แบบฝึกทักษะ สามจุดเก้า ข้อสี่ นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า นี่ให้รูปมาด้วย เอาออกเลยละกัน จะต้องใช้กระดาษกี่ตารางเซนติเมตร ในการทำถ้วยกระดาษรูปกรวยสำหรับใส่น้ำดื่มนะคะ โดยมีรัศมีปากกรวยอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรนะคะ อ้าว เราก็ต้องมานี่ไงกรวย หน้าตากรวย ใส่น้ำดื่มได้ รัศมีก็มีแค่ตรงนี้นะคะ ห้า เซนติเมตร เขากำหนดให้มาแล้วว่าความสูง อันนี้คือสูงอะไรลูก ถ้าตั้งดิ่ง สูงตรงใช่ไหมคะ อันนี้คือสูงตรง ให้สูงตรงมา สิบสอง เซนติเมตร ให้เราหากระดาษที่ทำกรวยนี้ เพราะฉะนั้นใช้ ใช้กระดาษทำกรวย เราหาข้างนอกหรือข้างในคะ กรวยข้างนอกใช่ไหมคะ หากระดาษทำกรวยก็คือข้างนอก เนี่ยเอา ฟึบฟึบ สูงกรวย กระดาษคร่าวๆ จึ๊บ นี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องหาข้างนอก เพราะฉะนั้นเราจะหาข้างนอกได้ยังไง ก็ต้องหาพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวทั้งหมด หรือพื้นที่ผิวตรงไหนคะ ทั้งหมดไหม ฐานมันหรือปากกรวยต้องใช้ไหมลูก ไม่ต้องใช้นะคะ เพราะฐานเรากรวยน้ำเราเปิดปากใช่ไหมคะ เราก็ใช้แต่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องหาพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างของกรวย สูตรว่าไง พื้นที่ผิวข้างคือ พาย R L ใช่ไหมคะ จับมันคูณกันหมดเลย ข้อนี้เขาไม่กำหนดพายมาให้ เราต้องใช้พายเท่าไหร่เอ่ย นี่ เราดูที่ พี อาร์ พายมีสองค่า ถ้าใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ดไปหารห้าได้ลงตัวไหมลูก ไม่ลง เพราะฉะนั้นใช้ สามจุดหนึ่งสี่ พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ พี อาร์ พี อาร์ คือ ห้า เซนติเมตร พี แอล พี แอล คือใคร พี แอล ก็ต้องคือสูงเอียง นี่ เรายังไม่รู้สูงเอียงเลย เรามาหาสูงเอียงกันก่อน มองสามเหลี่ยมมุมฉาก ฟึบ อันนี้มี ห้า ใช่ไหมคะ สูงตรงมี สิบสอง เราจะหา พี แอล พีทาโกรัสออกมา A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสอง A ก็คือ ห้า B ก็คือ สิบสอง C ก็คือ พี แอล ใช่ไหมคะ อ่านเท่าไหร่คะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่ L กำลังสอง อ่า บวกกันเป็น หนึ่ง หก เก้า คือ L กำลังสอง L แยกล่าง สิบสาม สิบสาม ร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้น พี แอล เราคือ สิบสาม ใช่ไหมคะ อ้าว สิบสาม เซนติเมตร คูณไป สามจุดหนึ่งสี่ คูณห้า คูณสิบสาม ได้เท่าไหร่คะ สอง ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง ซี เอ็ม คูณ ซี เอ็ม ซี เอ็ม กำลังสอง หรือตารางเซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้น ได้แล้ว ตอบได้แล้ว จะต้องใช้กระดาษ กระดาษ ประมาณ สองศูนย์สี่จุดหนึ่งศูนย์ ตาราง เซนติเมตร จบข่าว ตอบได้ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอยังรักนะจ๊ะ อืม โอเค จบแล้ว ข้อนี้สั้นกระจึกลึก พอหาแต่ด้านข้างนะคะ เจอกันข้อต่อไปนะคะ บ๊ายบาย